สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีน้องๆด้วยนะจ้า พี่ป้าน้าอาด้วย วันนี้เจ๊จะพาเข้าป่าไปเก็บเห็ดมันปูด้วยจ้า ไปกันจ้า ขออยู่นี่ขอให้กวางรู้นะจ้าว่าเราเขามา เขาเจอเขาได้ยินเสียงแล้วเขาก็จะได้ลบ เดี๋ยวจ้าธรรมชาติ ธรรมชาติ กวางก็ต้องลบเองเองก็ต้องลบกวางยังว่าเลยจ้ะต้องขอให้สัญญาณให้รู้ รู้เขารู้เรายังว่าเลยจ้ะ ไปจ้ะเดินไปต่อจ้ะ นี่เด้อจ้าเจ๊เจอแล้วเด้อ นี่แหละจ้ะที่เจ๊ว่า บอกว่าจะพามาดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆก่อนจ้ะนี่เลยจ้ะ เห็ดมันปู จ้ะ นี่จ้ะ ฟังนี่จ้ะเยอะอยู่จ้ะ เดี๋ยวเจ๊เจ็บก่อนเด้อจ้ะ เก็บก่อนนะ หามองวางก่อนจ้ะ โอ้คือจะมีเห็นแล้วจ้ะ เก็บก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตเก็บก่อน นี่จ้ะ เก็บต้องใช้มีดจ้ะ เห็นไหมจ้ะ เจ๊ต้องใช้มีดเอา นี่เด้อจ้ะ มันจนจิต โอ้ตกใจเมื่อจ้ะนึกว่าตะกวง จีวิ่งแล้วเด้นี่นะวังหัน เลยเห็นวิววิวว่าตะกวง มองดู ไม่ใช่ดอกตกใจ โอ้เห็นไหมจ้ะนี่เด้อจ้ะปลา ปลากับปลาจริงๆมองซ้ายมองขวาได้จ้ะต้องระวังได้จ้ะ ไม่ระวังไม่ได้เดี๋ยวจ้าเอกัน จ้าเอนี่ กวางไม่ค่อยกลัวเท่าไรหรอกจ้ะกลัวควายปลามากกลัวถ้ามันนี่ดูอ่อนนี่วิ่งได้เลยจ้ะ ฉันยิ่งจะกลัวดีดาเดี๋ยวแต่ว่าชอบเข้าป่า เดี๋ยวจ้าธรรมชาติ ธรรมชาติเห็ด ได้สำเร็จก็เอาสำนันเลยจ้า ไปกินนี่เลยจ้าเห็ดมันปู ต้องใช้มีดเอาจ้า เดี๋ยวฉันถ่ายให้ดูก่อน ถ่ายให้ดูอีกก่อนจ้ะ โอ้ยมันอยู่ในป่าในไอมันต้องแบกเอา หามีด นี่เด้อจ้ะ ตัดให้ ให้เองเอาแตะต้นมันจ้ะเพราะว่าอันนี้ต้องให้เขางอกอีกจ้ะ ให้เขานี่ มันก็ อยู่ในอย่างนี้แหละจ้ะเห็ดมันปู บางคนถ้าอายุเยอะก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไรจ้ะ เพราะว่ามันปนกันไปหมดเลย เด้อจ้ะอันนี้ก็จะจงไว้จ้ะจงไว้แบบนี้ จงไว้แล้วก็เอาของถมไว้คือเก่าจ้ะให้เขางอกคือเก่าเองก็เอาของถมไว้ แบบนี้จ้ะ พอว่ามันงอกมันก็จะงอกอยู่งี้เลยจ้ะปีที่แล้วเจ๊ก็เอาถมไว้อย่างงี้เลยจ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเจ๊ตั้งกล้องให้ดูดีๆเนาะ จะได้เห็นดีๆอันนี้เด้อจ้ะ บางคนก็จิว่า มันอยู่ในป่าอย่างงี้เด้อจ้ะเห็ดมันปูถ้าเอง มี ดูมีเคยรู้มีไอ้นี่ว่าป่าตรงไหนมันมีก็ คนไม่รู้ก็ไม่รู้สิจ้ะต้องเป็นคนที่แบบว่าหาได้ดี อย่างเจ๊นี่เจ๊เข้าป่าบ่อยจ้ะหาเห็ดมันปูเดึงหาเห็ดขายาวๆดำๆหนึ่งจ้ะ เจ๊จะรู้ว่าตรงไหนงอกไม่งอก นี่แหละจ้ะ วันนี้เจ๊จะจะเก็บเห็ดมันปูให้ทุกคนดูก่อนเด้อแต่ว่าเจ๊ไม่เอาไปหลายดอกจ้ะเพราะว่าเจ๊จะจงไว้ให้คนฟินดาจ้ะเองเก็บไปแต่เฉพาะพอกินเนาะ นี่เด้อจ้ะเผื่อเขาเดินเข้ามาเจอมาไอเขาก็สิได้เก็บไปเองกินแค่สามคนเองไม่ต้องเอาไปหลายจ้ะเอาไปแต่แค่เฉพาะพอกินเนาะ ไปดูกันเด้อจ้ะว่าเจ๊จะเก็บ เห็ดมันปูจ้ะ จากทุกคนจะเห็นไม่ดูนี่จ้ะ มองเห็นหน้าแจไม่ดูเอาหน้าแจก่อนละวะเนาะ อืม เดี๋ยวจ้ะ เก็บ นี่เดี๋ยวจ้ะต้องใช้มีดนะจ๊ะ เพราะว่าการนี้เขา เขาต้องให้ใช้มีดจ้ะแฟนเจ๊บอกว่าใช้มีดเดี๋ยวมันจะได้งอกอีกจ้ะเดี๋ยวเวลาเองตัด เขาจะได้ เกิดขึ้นอีกจ้ะ หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่ ก็อื่นเขาจะหาไปขายจ้ะแต่ว่าเจ๊ไม่หาไปขายจ้ะเจ๊หาไปกินเฉยๆ เพราะว่าจักเจ๊เจ๊ไปขายกันไหนไม่รู้จักใครได้จ้ะหากินไปอย่างว่าแหละเข้าป่าเข้าหลุม หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่จ้ะเขตเจ๊อยู่หลายหลายอยู่เฮ็ดมันปูน่ะบางทีเจ๊เก็บไปให้คนฟินแลนด์ที่ทำงานแล้วกันได้ เขาก็ เกรงใจเขาว่ามันหายากเองก็ให้เขาเฉยๆแต่ว่าเขาก็ ว่าเขาเกรงใจ เจ๊ก็เก็บไปจ้ะชอบเข้าป่าคนชอบเข้าป่าเนาะ เจ๊ก็เอาไปฝากเขายังว่าเลยจ้ะเก็บไปฝากเขา นี่เขาอันต่างคนก็ต่างติดผักโลนจ้ะเลยไม่ได้เอาไปฝากว่าเจ๊จะเก็บไปกินก่อน เดี๋ยวถ้าเจ๊เข้าป่าเจออีกเจ๊จะเอาไปเก็บไป ฝากเพื่อนๆแล้วจ้ะเพื่อนคนฟินแลนด์ ที่ทำงานแล้วกัน นี่แหละจ้ะเดี๋ยวไปดูในถังเนาะ วันนี้เจ๊เอาถังมาเก็บเอาแต่ว่ามันเก็บไปหลายดอกจ้ะเก็บไป พอแต่ได้กินจ้ะ เก็บแล้วก็ต้องถมเด้อจ้ะมันจะได้งอกอีกจ้ะ ถมเอาไว้คือเก่าจ้ะ นี่จ้าเก็บเจ๊เก็บแล้ว มีเก็บไปหลายจ้ะอันนี้ก็ได้อยู่จ้ะเวลาหนึ่ง เฉพาะบานเจ๊เด้อ เวลาหนึ่งซ้ำนี่เลยจ้ะ จะเห็นชัดไหมดู หลายอยู่จ้ะเจ๊ว่าหลายอยู่ เพราะว่ากินสามคนจ้ะเวลาหนึ่ง นี่เลยจ้ะ เห็ดมันปู แถวอื่นก็งอกเลยเลยจ้ะแถวสวีเดนแถวไอ้เจ๊ดูคลิปอยู่เห็นงอกอยู่จ้ะแถวบ้านเจ๊ก็งอกเลยเด้อฟินแลนด์ก็งอกเลยจ้ะแต่ว่าเชิงนี้จักหน่อยเพราะว่าเขาโดนแดดโดนไอจ้ะ นี่แหละจ้ะเห็ด เห็ดมันปู เห็ดมันปู กินได้จ้ะ โอเคจ้า เจ๊หันกัน กระเทินเขาป่าแล้วดู บรรยากาศป่าจักหน่อยเนาะ เจ๊ถ่ายดูก่อนเด้อบรรยากาศป่าจักหน่อยเห็นไหมจ้ะ บรรยากาศ เจ๊ก็ชอบชอบเลยนะเข้าป่าเข้าไอ ฟังเสียงนกเสียงไอไปด้วย บรรยากาศ นี่จ้ะ เสียงนก ไม่ค่อยกลัวเท่าไรดอกจ้ะเขาป่าเขาไอ เจ๊ชอบเขาป่า อุ้ยบลูเบอร์รี่ก็นี่สุกหลายเลยเด้นี่นะ ทุกคนถ้าว่าเห็นกวางเห็นไอ้ข้างหลัง ตะโกนบอกกันเด้อ อันมีกวางมาว่ากันนี่เด้อ ดูแต่ข้างหน้าเด้นี่ไม่ได้ดูข้างหลังเด้อ เห็นไอ้ที่ปุ๊บปุ๊บโผล่ข้างหลังบอกกันเด้อเด้อจะได้วิ่ง <laughs> สิว่าว่าไปแล้วเนาะวะ <laughs> เออ แฟนว่าโอ้เขาป่าดีแท้เนาะวะนี่แหละนาโหลนมีทำไม เขาก่อนจ้ะ ยิงแต่เก็บอันบลูเบอร์รี่ยิงแต่เขาดีคือกันเด้นั่น เขาจินหนาดำหนาแดงนะจ้ะ หามยังไงก็ตะไม่อยู่ดอก อยากโคราชมันแรง <laughs> เขาปลาแล้วนอนรับดีก็ว่าเลยจ้ะ สอบ โอ้ย ยุง ถึงทางเลยเด้อจ้ะถึงทาง ถึงทางที่เดินกลับบ้านเลยจ้ะเขาป่า <coughs> นี่แหละจ้ะทางคนเดินเห็นไหมเดินลัดมาเห็นไหมทางคนเดิน ที่ก็สิเดินกลับบ้านเลยจ้ะ แกจะเดินกลับบ้านเลย ไปจ้ะเดินกลับบ้านนั่นจ้ะ เดินกลับบ้านกันนะจ๊ะ วันนี้ได้กลับเขาเลยจ้าเดินกลับบ้านเด้อ ไม่ต้องไปซื้อดอกจ้ะ จะแกงหรือจิอมอยู่ในมือนี่แหละจ้ะ <laughs> ถังตั้งใหญ่ <laughs> นี่จ้า